โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง จังหวัดกระบี่ บริหารงานโดยนายพรชัย สัสดีเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวนภาพัฒน์จำนงรัตน์ และนายทิชานนท์คงอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม โดยยึดถือพระบรมราโชบาย สิบสี่ ประการ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ได้ทรงพระราชทาน ทุกกิจกรรมของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องเรียน การทำงานร่วมกันในกลุ่ม หรือกิจกรรมนอกห้องเรียน ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม เพื่อเป็นพลโลกที่ดีในอนาคต ด้วยแนวนโยบายที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่งมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ยินดีต้อนรับ มีอาคารเรียนที่สวยงาม และมีฉากถ่ายรูป มีสนามเด็กเล่น มีสากลโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง และของที่ธนาคารโรงเรียน การประกอบอาหารที่ถูกหลักอนามัย การจัดห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีสากล ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรีไทย ภาษาจีน จำเอาไว้มีอยู่สี่คำ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
ผลสำเร็จจากการมุ่งมั่นพัฒนาส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ นายพรชัย สัสดีเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีมาก การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นางสาวนภาพัฒน์จำนงรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นายทิชานนท์คงอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นางสิริกุลอรุณพันธ์ ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีมาก การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย นายอดุลดังจิต ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลชมเชย การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ สาม ส่งเสริม พัฒนา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นางสาววนิดามานพ ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีมาก การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ สี่ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น นายดุลพัฒน์บาทบำรุง ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ ห้า ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นายจิรัตน์ชุมดี ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดี การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นโยบายข้อที่ สิบสอง สืบสานศาสตร์ศิลป์ถิ่นกระบี่ นางชิดนภัสมาศชาย ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเน้นข้อที่ หนึ่ง ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นางสาวพจนีพัฒน์ภูมิ ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเน้น ข้อที่ หนึ่ง ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นายวิรภูลปาน ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเน้น ข้อที่ หนึ่ง ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นางออนวันหอมสูง ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเน้น ข้อที่ สอง ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศโครงงานสุขภาพระดับประเทศ โครมันยองถิ่นปกาสัยใส่ใจสุขภาพ นางสุภานี รอดภัย รับรางวัลผู้ทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับก่อนประถมศึกษา ด้านวิชาการดับภาคใต้ ชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันหกร้อยหกสิบหก ในกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจินตคณิต รุ่นเกรดหนึ่งอายุ แปด ปีขึ้นไปและรุ่นมือใหม่หัดปัด โรงเรียนราชประชานุเคราะห์โซนสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบองค์กรและชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพระดับเขตตรวจสุขภาพที่ สิบเอ็ด
รางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียน ด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่องโครมันยองถิ่นปกาสัยใส่ใจสุขภาพ จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งรางวัลดังกล่าวเป็นผลมาจากการดำเนินโครงการโครมันยองถิ่นปกาสัยใส่ใจสุขภาพ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพ ปิ๊งโปรเจกต์ โครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน บทสรุปการดำเนินงาน โครมันยองถิ่นปกาสัยใส่ใจสุขภาพ
สุขภาพดีไม่มีโรค เราทำได้แค่เริ่มวันใหม่ โคมันยองถิ่นปกาใส ธรรมศาสนาสาระสุข เมนูดีวิธีโคนมันยอง Smart โคนมันยองเกมสนุกบุกเข้าทำแต่ลุยทำโคมันยอง Up and down
ฐานการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลป์ถิ่นโครมันยอง บูรณาการร่วมกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม
สุขภาพดี ทุกๆคนทำตามได้นะ โคมันยอง
ฐานการเรียนรู้อาหารดี วิถีโครมันยอง บูรณาการร่วมกับสาระการเรียนรู้การเลี้ยงชีพ
มาตามาตัว มามาเจอมาชิมของร้อยร้อยจังหูร้อยจังหูร้อยจังหูหูหู วันนี้ร้านเราก็มีอาหารมาให้ลองชิมกันนะคะ เมนูแรกข้าวยำยุคหินเต็มไปด้วยผักสมุนไพรดีต่อร่างกาย เมนูต่อมาต้มส้มหลอมช้างกินแล้วขับถ่ายดี
มีอีกเมนูหนึ่ง เมนูมาใหม่ น้ำแข็งบอกสมุนไพร ใช้น้ำสมุนไพรทำ ใส่บอกแช่น้ำแข็งแล้วหันไปหันมา ออกมาถึงแข็งเลย หวาน นิดๆ เย็นน้อยๆ กินแล้วชื่นใจ
โครมันยอง วิธีแห่งสุข ทุกๆวันใจรันสา หลักสามอ เคล็ดลับนำพา ปากกาใสใส่ใจสุขภาพ มามาออกกำลังกายกัน ร้องไปเต้นไปไม่ยอมแพ้
ว้าวว้าวว้าวอร่อยจังเลย
เราทำได้แค่เริ่มวันใหม่
ฐานกิจกรรมโครมันยองลองคำนวณแคลอรี่
มาเร็วมาเร็วพวกเธอต้องมาเรียนรู้เรื่องแคลอรี่นะ
แคลอรี่เป็นหน่วยของพลังงานที่พบได้ในอาหารและเครื่องดื่มที่เรากินเข้าไป
จึงต้องกินอาหารให้สอดคล้องกับความต้องการของร่างกาย ผู้ชายต้องกินอาหารได้แค่วันละ สองพัน กิโลแคลอรี่
ส่วนผู้หญิงสวยๆอย่างเราจะกินอาหารได้แค่วันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะ
อุ้ยอุ้ยพวกเธอกินอาหารเกินนะ
อุ้ยอุ้ยพวกเธอกินอาหารเกินนะ
พวกเธอต้องไปเรียนรู้เรื่องอาหารนะ
พวกเธอต้องไปเรียนรู้เรื่องอาหารนะ
บ๊ายบาย
ฐานกิจกรรมโครมันยองกับอาหารสามสี
เธอทำไมเรื่องของหวานใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเธอต้องรู้จักอาหารสามสีนะ อาหารสามสีได้แก่ สีเขียว สีเหลือง และสีแดง
สีเขียวรับประทานได้ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ สีเหลืองรับประทานได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ สีแดงรับประทานได้ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์
ฐานกิจกรรมโครมันยองลองทดสอบสารกันรา
เดี๋ยววันนี้ฉันจะทดสอบสารกันราให้ดูนะ สารกันราหรือกรดซาลิซิลิก ส่วนใหญ่จะพบอยู่ในอาหารของดอง เช่น ผักกาดดอง ขั้นตอนการทำก็คือ เทน้ำผักดองในถ้วยทั้งสองถ้วยถ้วยละห้ามิลลิลิตร ขั้นตอนที่สอง หยดน้ำยาทดสอบกรดซาลิซิลิกหนึ่งลงในถ้วยที่สองจำนวนหนึ่งซีซี ขั้นตอนที่สาม หยดน้ำยาทดสอบกรดซาลิซิลิกสองลงในถ้วยที่สองในถ้วยทั้งสองจำนวนหนึ่งซีซี ถ้าถ้วยที่หนึ่งเกิดสีเดียวกับถ้วยที่สองแสดงว่าอาหารนั้นมีกรดซาลิซิลิก ถ้าถ้วยที่หนึ่งไม่เกิดสีเดียวกับถ้วยที่สองแสดงว่าอาหารนั้นไม่มีกรดซาลิซิลิก และนี่คือตัวอย่างของสารหลังทดสอบแล้ว
มามาออกกำลังกายกัน ร้องไปเต้นไปไม่ยอมแพ้
และอาการถ้าได้รับสารกันราเข้าไปก็คือ ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดมึนศีรษะ และถ้าได้รับมากเกินไปอาจแก่ชีวิตได้
ฐานกิจกรรมโครมันยองลองทดสอบสารฟอร์มาลีน
และยังมีการทดสอบสารฟอร์มาลีนอีกนะ เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนการทดสอบสารฟอร์มาลีนให้พวกเธอฟัง ขั้นตอนที่หนึ่งให้นำน้ำแช่อาหารทะเลใส่ลงไปในขวดที่หนึ่ง ปิดฝาแล้วก็เขย่าเบาๆ ขั้นตอนที่สองนำน้ำจากขวดที่หนึ่งใส่ลงไปในขวดที่สอง ปิดฝาแล้วก็เขย่าเบาๆ ขั้นตอนที่สามนำน้ำจากขวดที่สองใส่ลงไปในขวดที่สาม ปิดฝาแล้วก็เขย่าเบาๆ
และนี่คือตัวอย่างหลังที่ทดสอบแล้ว พวกเธอเห็นไหม ถ้าเกิดร่างกายเป็นสีชมพูหรือสีแดงแสดงว่ามีสารบอลินอยู่ และถ้าพวกเธอได้รับสารบอลินเข้าไปร่างกาย จะเกิดอาการปวดท้อง อาเจียน คลื่นไส้ แน่นอก มือสั่น ใจสั่น และอาจถึงแก่ชีวิตได้เลย พวกเธอเข้าใจกันแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย
ฐานกิจกรรม โครมันยองคำนวณ บี เอ็ม ไอ
สงสัยกันใช่ไหมความอ้วนสมส่วนเขาคิดยังไง ไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวพวกเราอธิบายให้เธอฟังเอง เขาเรียกว่าดัชนีมวลกายจำง่ายๆคำนวณอย่างนี้ น้ำหนักตัวที่เธอมีเรามาหารส่วนสูงยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่มาดู โอ้โห ถ้ามากกว่าสามสิบลดด่วนเร็วๆเลยจ้า แบบนี้เขาเรียกว่าอ้วนมากผิดปกติ ถ้าได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ก็แปลว่าอ้วน ถ้าได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็แปลว่าเริ่มอ้วนแล้วนะ ค่าสมส่วน สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสามจุดเก้า ถ้าได้น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ไม่ควรผอมมากเกินไปผิดปกติ คำนวณง่ายๆอย่างนี้ เข้าใจกันแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย
ฐานกิจกรรม โครมันยองออกกำลังกาย
มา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 ออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายมีหลายวิธีหนึ่งโคมันยองของจางแมมมอดสองจุดไฟไหลพุงสามโคมันยองกีตาเมืองไทย ถ้าพร้อมกันแล้วไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
โคมันยอง วิธีแห่งสุข ทุกๆวันใจเริ่มสา หลักแสงออก แค่ตัดน้ำพา ปากกาใสใส่ใจสุขภาพ มามาออกกำลังกายกัน ร้องไปเต้นไปไม่ยอมแพ้ สุขภาพดีไม่มีโรค เราทำได้แค่เริ่มวันใหม่ คนมันยองถิ่นปกาใส ธรรมศาสตร์นั้นสาระสุข เมนูดีวิธีโคลนมันยอง Smart โคลนมันยองเกมสนุกบุกเข้าทำแต่ลุยทำโคลนมันยอง Up and down up and down up and down up and down left and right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  กินดีนอนดี สุขภาพดี ทุกๆคนทำทำได้นะ คนยอง วิธีแห่งสุข ทุกๆวันใจเริ่มสา ลุกขึ้นมาลองทำทุกวันไม่ยากเลยแค่มีใจพร้อม ทุกเรื่องดีเริ่มที่ตัวเราบอกตัวเองฉันทำได้แน่
ควรกินสัปดาห์ละกี่ครั้ง หนึ่งค่ะ เขาตอบว่าหนึ่งถูกไหมเอ่ย จัดอยู่ในอาหารเขียวเหลืองหรือแดง
ปากกาใสใส่ใจสุขภาพ มามาออกกำลังกายกัน ร้องไปเต้นไปไม่ยอมแพ้ สุขภาพดีไม่มีโรค
ด้านความรู้โภชนาการและการออกกำลังกาย จากการประเมินผลความรู้ด้านโภชนาการและการออกกำลังกาย พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการที่ถูกต้อง โดยนักเรียนมีความเข้าใจว่าการกินผักและผลไม้ช่วยเพิ่มกากใยอาหารให้ร่างกาย คิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่มีความรู้เกี่ยวกับการกินอาหารครบ ห้า หมู่ คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนที่ทราบว่าอาหารรสหวานจัด มันจัด เค็มจัด มีผลเสียต่อสุขภาพ คิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของความคิดเห็นต่อสื่อสร้างสรรค์ที่โรงเรียนผลิต เช่น คลิปวิดีโอและกิจกรรมรณรงค์ พบว่า เจ็ดสิบจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนต้องการให้โรงเรียนดำเนินการผลิตสื่อสร้างสรรค์ต่อไป ในการวิเคราะห์สถานะสุขภาพ พบว่านักเรียนมีการกระจายตัวของน้ำหนักและส่วนสูงที่แตกต่างกันดังนี้ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์อ้วน คิดเป็น เจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์เริ่มอ้วน คิดเป็น หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ท้วม คิดเป็น สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์สมส่วน คิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างผอมคิดเป็น สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ผอมคิดเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์ พบว่าส่วนใหญ่นักเรียนมีสุขภาพที่สมส่วน คิดเป็นสัดส่วน หกสิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ยังคงมีนักเรียนบางส่วนที่มีน้ำหนักเกินหรือมีแนวโน้มจะอ้วน รวมถึงนักเรียนที่ผอมเกินไป โรงเรียนควรดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายและจัดทำโครงการโภชนาการที่เหมาะสม เพื่อลดจำนวนของนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มอ้วนและค่อนข้างผอม เรื่องราวดีๆมีอีกมากมาย พบกับเราได้ที่นี่